บัญหาเงินกีบบอนคากำลังสร้างผลกระทบให้กับซาสน้นภูมีไายได้หน่อยในซปะปะล่าอย่างหนักปัจจุบันเงินกีบล่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐธนาคารโลกรายงานในวันที่ส9พฤศจิกาปีพนปี2022ที่ผ่านมาว่านับตแตงแต่เดือนมังกรหาเดือนตุลาปี2 0 2 2เงินกีบลาาอ่อนค่าลงแลลว68เป ส่วนอัตราเงินเฟอ้อเล่าุ่นสถิติแห่งสาตรรายงานว่าอัตราเงินเฟอ้อเล่าประจำเดือนตุลาปี2022ได้ป,ปรับโตจาก34.5%ในเดือนสิงหาเพิ่มขึ้นมาเป็น36.7%ในเดือนตุลาปี2022เมื่อเทียบกับส่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา การเพิ่มขึ้นของอัตราเงินเฟอ้อในซปปโเล่แมนเป็นสาเหตุเหตุให้ประชาชส่วนในซปปลาเลา่โดยเฉพาะส,าส่วนภูมิไายได้นอยต้องแบบหักผ้าละค่าคร้องชสีพบที่เพิ่มสูงขึ้นแบบรีกเลียงบ่อดดส่วนประชาชส่วนที่มีท้านะปานกลางพออยู่พอกินมีเงินเหลือนำไปซื้อบ้านซื้อรถเป็นเงินผ่อนก็กำลัง้รหาผลกระทบจากปัญหาเงินกีบอ่อน่าบ่แตกต่างกัน เกี่ยวกับปัญหาเงินกีบอ่อนคาได้ส่งผลกระทบต่อบรรดาประชาชส่วนภูมิทา,านะปตนกลางที่กำลังประเสรกับหนี้สินค้างวดหลดสำนักขา่าวลาวเทียนธรรมรายงานในขณะที่เงินกีบลาอ่อนคาลงเมื่อเทียบกับเงินตาต่างประเทศโดยเฉพาะเงินดอลลาร์สหรัฐปรสาชาชส่วนในสซาเปล่าวต่างพากันพบกับความยุ่งยากในการย่ายค้างวดหลดของตน การอ่อนค่าของเงินกีบจะบอสางปัญหาเุกับระษาส่วนภูมิายใดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐเพราหะัตาแลกเปลีย่ยนแมนจะบ่มีผลกับจำนวนเงินที่เขาเจ้าจะนําไปสำหรับค่างหวดรหลดแต่สำหรับประชาส่วนภูมิายใดเป็นเงินกีบเขาเจ้าจะต้องได้หาผลกระทบจากการอ่อนค่าของเงินกีบอย่างหลีกเลี่ยงบอ่อใดพอค่างหวดรหลดของเขาเจา้าแม้จะเพิ่มสูงขึ้นเป็นสองเท่า ด้วยเหตุผลที่ว่าในตอนที่พวกเขาเจา้าเหตสัญญาสื่อหลดจากบริษัทไฟแนนซ์ในเวลานั้นเงินกีบเล่ายังบอ่อนคาลงหงาร้แบบนี้จากสภาพการสื่อค้ายรหลดในสปบอเล่าประ,ประ,าประสาวะส่วนเล้าจำนวนไากแม้จะต้องสื่อรหลดเป็นเงินดอลลาร์หรือเงินบาทและมเมื่อวบาเถงประซาส่วนที่สื่อรหลดด้วยเงินดอลลาร์หรือเงินบาทปัจจุบันพวกเขาเจา้ากำลังประเสริฐกับความหยิ่งยากในการจ่ายค่างวดรหลด อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินกีบกับเงินตาต่างประเทศโดยเฉพาเงินดอลลา,าลร์สหรัฐกับเงินบาทม,มีการเปลี่ยนแปลงหลายสมควรโดยปัจจุบันประชาส่วนต้องได้ใส่เงินกีบเพิ่มเป็นสองเท่าในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์หรือเงินบาทเพื่อนำไปซัมล่าค่างหวดหลดประชาส่วนทานหนึ่งที่เป็นเจ้าของหลดเปิดเผยกับสำนักข่าวลาวเทียนท่ามวา่า เขาได้เห็ดสัญญาซื้อรหลดกับบริษัทไฟแนนซ์มาแล้ว3ปีโดยในตอนที่เห็ดสัญญาซื้อรหลดกับบริษัทไฟแนนซ์ในตอนนั้นอัตราแลกเปลี่ยนแม้จะอยู่ที่8 5 0 0กาีบต่อ1ดอลลาร์าสหรัฐแต่มาหอดปัจจุบันอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบกับเงินดอลลาร์เพิ่มขึ้นมาเป็น1 9 0 0กีบต่อ1นดอลลาร์าสหรัฐ เสีงตามสัญญาสื่อหลดเขาจะต้องใจคางหวดหลดเป็นเวลาหาปีและตามอัตราแหลกเปลี่ยนเก่าเขาจะต้องใจคางหวดหลดเป็นเงินกีบรวมทั้งหมดประมาณ1นึ่ร้อยเศ้าล้านกีบแต่ด้วยปัญหาเศรษฐกิจและเงินกีบอ่อนา่ามาหวดปัจจุบันคางหวดหลดของเขาตลอดหาปีแมนได้เพิ่มขึ้นมาเป็น300ล้านกีบในขณะที่ไล่ใจเพิ่มขึ้นเงินเดือนหรือไลห่หาบของเขาผนานแยงซ้ำเก่า เขาดกาีกว่าธนาคารแห่งซปปเล่ากำหนดอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบกับเงินดอลลาร์สหรัฐไวประมาณ1 7 0 0 0กีบต่อ1โดอลลาร์สหรัฐแต่บริษัทไฟแนนผ์าดคิดอัตราแลกเปลี่ยนเกือบ1 9 0 0กีบต่อ1ดโดอลลาร์สหรัฐเสริมบอสดองกับอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารแห่งซปปอเล่า เกี่ยวกับความขรึมหนาในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจการเงินในอทิตที่ผ่านมารัฐบาลเล่าได้จัดกองประชุมและให้สัญญาวารัฐบาลและภาคส่วนเกี่ยวของจะเล่งแก้ไขปัญหาเงินกี่ปอลคาและปัญหาเศรษฐกิจเพื่อลุดผ่อนความหุ่งยากใหกกระประชสชน และเพื่อเป็นการควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนให้มีประสิทธิภาพขึ้นในวันที่สิพฤศจิกาปีนปี2022ธนาคารแห่งซอปลาเล่าได้ออกแจ้งการสั่งให้ห้าแลกเปลี่ยนที่เป็นตัวแทนของบรรดาธนาคารธุรกิจทั่วประเทศจำนวน3 0 6ยหกแห่งยึดให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราให้กับประชาชนจากคำสั่งดังกล่าวเหตดให้ห้าแลกเปลี่ยนที่เป็นตัวแทนของบรรดาธนาคารธุรกิจทั่วประเทศเหลือเพียง113แห่งทานั้น สำหรับอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบเล่ากับเงินดอลลาร์สหรัฐและเงินบาทไทยอ้างอิงตามอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารพงศวรร์ในวันที่เสา,าร์พฤศจิกาปี2 0ง2นีที่ผ่านมาธนาคารพงศวรร์ขายเงินดอลลาร์สหรัฐออกอยู่ที่17,363กีบต่อ1นดอลลาร์สหรัฐและขายเงินบาทไทยออกอยู่ที่4 9 9 1 7กีบต่อ1นบาท